จักรวาลครับมีข้อความมี message อะไรที่ส่งถึงคุณในวันนี้ครับมาเล่นเกม pick a card กันนะครับมีกองไพ่อยู่สองกองคือกองที่หนึ่งกองที่สองครับเลือกนะครับจากกองที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดคุณมากที่สุดนะครับหรือหน้าไพ่นะครับที่ดึงดูดคุณมากที่สุดอาจจะมีข้อความ message อะไรที่ส่งถึงคุณคลิปนี้เป็นคลิป pick a card ก็จริงนะครับคุณเลือกกองไพ่ก็จริงนะครับแต่พลังงานของไพ่ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะครับดังนั้น message ข้อความต่างๆก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้แต่ให้คุณรับพลังงานดีๆรับ message ดีๆนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ในจิตวิญญาณของคุณก็ได้ครับแล้วคุณไปดู time stamp นะครับใน description นะครับหรือ ใต้ ใน ส่วนหัวเนาะของคลิปนะครับไปดูระยะเวลาตรงนั้นได้นะครับแล้วก็เลื่อนระยะเวลาไปดูในกองที่หนึ่งกองที่สองนะครับก็ ขอให้คุณโชคดีครับลองมาดูกันว่าจักรวาลมีข้อความอะไรที่ส่งถึงคุณครับ เอากองที่หนึ่งครับมาดูกันไพ่ตัวเลือกที่คุณเลือกขึ้นมาเป็น message I am on the right path ครับคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่แล้วหรือยังนะครับมันอาจจะเป็นคำถามที่คุณถามกับตัวเองนะครับว่าเออเราอยู่บนเส้นทางที่ใช่แล้วหรือยังนะครับ message คือ sometimes we second guess what we are doing, we lost trust in the process and question if we are even on the right path at all. Know this, you are on the right path. Keep going, keep believing, keep remembering that you made a soul contract that you are clearly fulfilling in even in every area of your life, even if you cannot see it. That doesn't mean it's not real นะครับต้องบอกว่าในไพ่ใบนี้เนี่ย จักรวาลอยากให้คุณรู้ครับว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่แน่นอนเส้นทางที่ใช่อะมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้แปลว่าเส้นทางที่แบบจะมีแต่เรื่องราวดีๆหรือหรือจะไม่มีอุปสรรคเลยอะแต่เส้นทางที่ใช่คือคุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองขอให้คุณเชื่อใจครับขอให้คุณมั่นใจขอให้คุณมีความเชื่อมั่นขอให้คุณแบบ ดำเนินในเส้นทางตรงนี้ของคุณต่อไปตราบใดที่คุณใช้ชีวิตอะครับของคุณอย่างเต็มที่อย่างมีความสุขอย่างมีคุณค่ามากที่สุดต่อตัวคุณต่อสังคมนะครับ มันก็บอกได้ว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ใช่ Today search for all the way you are aligned with your soul purpose. The sign will appear. Let this new found trust fuel your next step ครับต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะอยู่บนเส้นทางที่ใช่ของตัวคุณอยู่แล้วก็ได้นะครับแล้วก็ label ครับไพ่ใบนี้เห็นไหมครับยืนหยัดชัดเจนเชื่อมั่นนะครับในในตัวคุณเอง คุณอยู่บนเส้นทางที่แข็งแกร่งคุณอยู่บนเส้นทางที่อาจจะเติบโตหรือประสบความสำเร็จในเส้นทางชีวิตของตัวคุณก็ได้ Awakening ครับแล้วก็มี High Priestess หนึ่ง สอง แล้วก็เลขสองนะครับ Archangel Gabriel Archangel Hanel นะครับ Look at things from a different perspective. A temporary standstill is important to be yourself. ไพ่ใบนี้คือคุณอยู่บนเส้นทางอะครับที่คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองถามว่าทำไม Message คุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่แล้วหรือยังหลายๆคน อาจจะมองว่าเส้นทางที่ใช่มันอาจจะเป็นเส้นทางที่ต้องมีแต่สิ่งดีๆ มีความโชคดีเกิดขึ้นมา แต่ผมเชื่อว่าเส้นทางที่ใช่อ่ะ มันต้องมีบททดสอบ มันต้องมีความท้าทาย มันต้องมี challenge อะไรบางอย่างให้คุณได้ตื่นรู้ ตื่นรู้ในตัวเอง ตื่นรู้ในความมั่นใจของตัวเอง ตื่นรู้ในใน ความเชื่อต่างๆทั้งหมดนะครับที่คุณมีนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับอาจจะบอกกับคุณครับหรือจักรวาลอาจจะบอกกับคุณครับว่าคุณต้องมองมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม ถ้าคุณอยากจะมี ความสุขในชีวิตหรือมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คุณอาจจะต้องต้อง ตีลังกากลับหัวคิดหรือคิดในแง่ดีให้ได้นะครับ เพราะว่า positive energy มันจะทำให้คุณเห็นชีวิตเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในมุมมองที่สวยงามมากขึ้นก็ได้ แล้วก็มี High Priestess ครับ Listen to your intuition have patience consider carefully what you want before acting ครับไพ่ใบนี้คือจักรวาลเนี่ยอาจจะบอกกับคุณคุณมีพลังงานในการกำหนดเส้นทางชีวิตหรือทิศทางชีวิตของตัวคุณเองได้ คุณมีพลังงานทั้งหมดอยู่แล้วในตัวเอง intuition ของคุณฟัง ฟังตัวเองเยอะๆ ผมเชื่อว่าจักรวาลกำลังบอกกับคุณครับว่า บางสิ่งบางอย่างจักรวาลอาจจะเตือนคุณมาผ่านความเจ็บปวด ผ่านความทุกข์ ผ่านความแบบ ที่คุณเจอเรื่องยากๆทั้งหมดในชีวิตนั่นคือสิ่งที่จักรวาลอาจจะส่งมาหาคุณก็ได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เขาจะได้ดูครับว่าเฮ้ยคุณ มีการตอบสนองต่อสถานการณ์นี้แบบไหน คุณมีการตอบสนองในแบบเฮ้ยฉันยอมแพ้ละ ฉันยอมต่อโชคชะตา ฉันทำอะไรไม่ได้ละ หรือ ฉันเป็นคนกำหนดโชคชะตาชีวิตนี้ ฉันมีจิตวิญญาณ ฉันมีเส้นทางของตัวเอง ฉันเลือกที่จะ ลุยสู้กับโชคชะตา ฉันเลือกที่จะเป็นคนสร้างชีวิตหรือสร้างดวงของฉันขึ้นมาเอง ดังนั้นเนี่ยมุมมองมันแตกต่างกัน ผมได้รับข้อความวันนี้เนาะ ทำไมไม่เห็น ไม่เห็นตรงเลยไพ่เนาะ ผมก็เลยรู้สึกว่าไพ่ขึ้นมาเป็นการคาดคะเนเป็นพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ไพ่มันไม่ได้บอกแค่ว่าตอนนี้คุณเจออะไรอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า สิ่งต่างๆในชีวิตของเรานะครับ มันมาจากมุมมองของเราทั้งหมดเลย ดังนั้นคุณมีมุมมองแบบไหนในชีวิตคุณก็จะได้ในมุมมองแบบนั้น I am the love ครับในไพ่ใบนี้เหมือนเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันนะครับ คุณมีความเป็นยูนิคในตัวเองอยู่แล้วนะครับ คุณมีศักยภาพ คุณมีความสามารถนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จในเส้นทางในจุดประสงค์ในเส้นทางชีวิตของตัวคุณเอง คุณแค่เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วก็ คุณแค่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ว่าเออคุณมีความสามารถ คุณ คุณเก่งนะครับ คุณแค่ต้องมั่นใจหรือภูมิใจในตัวเอง ในทุกๆวันนะครับ คุณอาจจะบอกตัวเองก็ได้ เฮ้ย ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉัน ฉันเก่ง ฉัน ฉันสามารถที่จะพาชีวิตฉันไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ ดังนั้นจักรวาลเนี่ยกำลังเหมือนกำลังจะบอกกับคุณว่าให้คุณมั่นใจในตัวเอง หรือ self love หรือรักตัวเองมากขึ้น หรือมีคำพูดดีๆกับตัวเองมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางของ สำหรับผมนะ ผมมองเป็นเส้นทางของความสำเร็จเหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นความสำเร็จแบบ ไม่ได้รีบอะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นความทุกข์ในชีวิตเพราะว่ารีบ รีบที่จะรวย รีบที่จะประสบความสำเร็จ รีบที่จะมีชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆ โดยการที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น คนที่เขามีอยู่แล้ว มันก็อาจจะทำให้เราทุกข์ใจ ดังนั้นผมรู้สึกว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนมีอยู่ ไม่ว่าตอนนี้คุณอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คุณก็แค่ใช้ชีวิตตามความสุขตามจังหวะของตัวคุณเองไปอะครับ โดยที่ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ แล้ว intuition หรือสัญชาตญาณของคุณเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้นะครับ ในการนำทางไพ่ใบนี้ถ้าคุณดูเนาะเป็นไพ่เหมือนพนมมือนะครับ I am abundant when I am grateful for all I already have ชัดเจนมากๆจักรวาลกำลังบอกกับคุณครับว่า นี่คุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่นะ เอาจริงๆ คุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ ถึงแม้ว่าเส้นทางที่ใช่ของคุณมันอาจจะยังไม่ใช่เป็นเส้นทางที่คุณคาดหวัง หรือเป็นไปแบบที่คุณอยากจะให้มันเป็น แต่คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนี่ คุณจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้น คุณจะมั่งมีมากขึ้น เมื่อคุณสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี ดังนั้นคุณมีอะไรอะครับ ความโชคดีที่สุด ที่ผมรู้สึกเดี๋ยวผมจะให้คุณดูแมสเสจนี้ ในหนังสือนะครับ สุขภาพมหัศจรรย์ สุขภาพ เนี่ยครับ เมสเสจที่อยากจะให้คุณรู้เลย สุขภาพคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต แต่เรากลับไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพเลย เวลาเดียวที่คนส่วนใหญ่นึกถึงสุขภาพก็คือเมื่อเจ็บป่วย จากนั้นจึงตระหนักรู้ว่าหากสุขภาพไม่ดีแล้วเราก็ไม่เหลืออะไรนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีถือว่ามั่งคั่งแม้เขาจะไม่รู้ตัวก็ตาม มันเป็นสุภาษิตนะครับ ของอิตาลีบทหนึ่งที่เขาแปลขึ้นมา ผู้ที่มีสุขภาพดีถือว่ามั่งคั่งแม้เขาจะไม่รู้ตัวก็ตาม ดังนั้นเนี่ยเราไม่รู้ตัว เราไม่เห็นถึงสิ่งที่เรามีค่า ดังนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือการสำนึกรู้คุณ ดังนั้นสำนึกรู้คุณอะไร สำนึกรู้คุณร่างกาย สำนึกรู้คุณจิตวิญญาณ สำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีแล้วคุณจะได้รับนะครับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกมากมายนั่นเอง น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะครับ หวังว่าแมสเสจนี้จะส่งถึงคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวกองที่ สอง เราลองมาดูกันครับว่าจักรวาลมีข้อความอะไรที่ส่งถึงคุณครับไพ่ตัวเลือกที่คุณเลือกขึ้นมาคือ I am focused on what I want more นะครับ คุณโฟกัสครับกับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ในไพ่ใบนี้ผมให้ความรู้สึกว่า ความคิดความเชื่อความรู้สึกหรือสิ่งที่คุณโฟกัสอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนชีวิตของตัวคุณ หรือจะเป็นสิ่งที่ชีวิตของคุณได้รับมานะครับ Our reason for few of us achieve what we truly want is that we never direct our focus. We never concentrate our power. Most people dabble their way through life, never deciding to master anything in particular นะครับ หลาย ๆ เหตุผลนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยก็อาจจะรู้ เพราะว่าเขาอาจจะไปโฟกัสนะครับหรือไปจดจ่อกับสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการ อย่างเช่น คุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่คุณเป็นภาพใหญ่ ๆ ของความสำเร็จของคุณ คุณไม่รู้ว่าคุณจะซอยรายละเอียดความสำเร็จของคุณได้อย่างไร ความสำเร็จมันมีหลายมิติมาก ความสำเร็จการเงิน การงาน ความสัมพันธ์นะครับ ดังนั้นเรามองแค่ว่าเฮ้ยเราอยากจะประสบความสำเร็จอะแต่เรายังไม่ได้รู้ลึกๆว่าเรา สำเร็จของเรามันคืออะไร ดังนั้นเนี่ย หลาย ๆ คนก็คือใช้ชีวิตโดยการที่โฟกัสผิดจุดก็ได้ หรือนะครับหลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะใช้ชีวิตนะครับ ในเส้นทางที่คุณเติบโตมาเนี่ยด้วยด้วยรู้สึกว่าเออชีวิตมันยากลำบากชีวิตมันมันต้องดิ้นรนนะครับ มันอาจจะเป็นค่านิยมทางความเชื่อก็ได้ที่เราถูกปลูกฝังมาว่าเฮ้ยต้องทำงานหนักนะครับเพื่อจะมั่งคั่งร่ำรวยต้องประหยัดถึงจะร่ำรวย แต่ในยุคสมัยนี้พลังงานมันเปลี่ยนไปแล้วอะครับ ดังนั้นเนี่ย มันมีหลายวิธีที่เราเรางานหลาย ๆ อย่างงานออนไลน์หรืออะไรต่าง ๆ เดี๋ยวนี้คุณดูได้เลยนะครับว่าคนรวยเร็วมาก ๆ นะครับ หลาย ๆ คนถ้าเขาจับธุรกิจถูกจุดถูกทาง เขาก็จะมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้นเนี่ยจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณครับว่าสิ่งที่คุณโฟกัสมากที่สุดจะเกิดขึ้นเป็นความจริงนะครับแล้วก็ what you focus on grow today. Ask yourself, is my life a reflection of my value, or do I need to make adjustment? Prioritize ครับ จะลำดับความสำคัญนะครับของความคิดของตัวคุณลองดูสังเกตความคิดของตัวคุณว่ามันมุ่งเน้นไปอยู่พลังงานลบความคิดลบหรือการคิดบวก ผมเชื่อว่าการพลังงานการคิดลบอ่ะมันคือสิ่งที่ดี เพราะว่ามันทำให้คุณอ่ะมีสติที่จะรู้ตัวว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันคิดลบอยู่นะแล้วฉันจะเปลี่ยนเป็นการคิดบวกได้อย่างไร happiness ครับ Your thinking will entirely make your happiness or take your happiness to choose ครับ คุณเลือกความคิดได้ครับ นั่นแหละสิ่งที่จำเป็นเลยคือความคิดของคุณจักรวาลกำลังจะบอกว่าคุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข มันขึ้นอยู่กับความคิด มันขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณ สิ่งที่คุณไหลไปโฟกัสมากที่สุดของความคิด มันคือสิ่งที่สะท้อนชีวิตของตัวคุณ ดังนั้นตอนนี้ชีวิตของคุณสะท้อนอะไรอยู่ ลองไปสังเกตดูคุณมีความสุข หรือคุณไม่มีความสุขมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการยึดติดนะครับว่าคุณต้องมีความสุขกับสิ่งของกับผู้คนหรืออะไรอยู่นะครับ แล้วก็มี Life Experience ครับ Archangel Chamuel ครับ A significant life event, a powerful revelation that lead to change, time to spread your wing. มันถึงเวลาแล้วครับที่คุณอาจจะต้องแบบออกไปหาประสบการณ์นะครับ มันคือสัญญาณที่จักรวาลอาจจะบอกกับคุณก็ได้ว่า คุณมีพลังงานในตัวเองสูงมาก พลังงานของความคิด ยิ่งคุณมีความสุข พลังแห่งความสุข พลังแห่งความสงบ มันคือคลื่นความถี่ที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นได้ปลดล็อกนะครับ กับความสำเร็จกับความโชคดีอีกมากมาย คุณคือคนกำหนดเส้นทางชีวิตหรือใช้ชีวิตของคุณ King of Fire ครับ Focus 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 Communicate with vision and be a leader achieve from someone create ในพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมา ผมเชื่อว่าจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จ คุณสามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้ แต่มันมาจากอะไร มันมาทั้งจากการ action การกระทำมันมาจากพลังงานของความสุขนะครับ มันมาจากการที่คุณทำงานใช้ชีวิตของคุณแล้วมีความสุขด้วย คุณจะดึงดูดความสุขเข้ามาอีกนะครับ My intuition is the perfect guide ครับ สัญชาตญาณหรือ intuition ของคุณคือการนำทางที่ดีที่สุดเลยที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ Trust your guide. There is nothing more reliable than your natural instinct and intuition. Open your third eye and allow it to lead your thought, your day in decision making. You are being divinely guided ครับ คุณมีเครื่องมือที่ทรงพลังอยู่แล้วในตัวเอง ในพลังงานทั้งหมดนะ ในไพ่ที่ขึ้นมา ผมรู้สึกว่าพลังของจิตปัจจุบันขณะของคุณนั่นแหละ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับทุกๆประสบการณ์ในชีวิต และพลังงานแห่งจิตปัจจุบันของคุณอ่ะคือทำให้คุณได้เจอกับประสบการณ์ทุกๆประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิตทั้งดีและไม่ดีของคุณ ดังนั้นพลังงานของกฎแรงดึงดูดทำงานกับคุณนะครับ และจักรวาลหรือ intuition หรือข้อความต่างๆ ที่คุณได้รับมาเป็นการเตือนก็ดีเป็นสัญญาณหรือทรายดีๆ ก็ดี มันคือสิ่งที่จักรวาลส่งมาหาคุณ ดังนั้นเชื่อใจ intuition ของตัวเองเยอะๆ third eye ของคุณจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความสุขได้ด้วย ถ้าคุณมีความกังวล มีความแบบเครียด พลังงานของ third eye อ่ะมันมันไม่ได้เป็นการเห็นผีอะครับ แต่มันคือปัญญาของเรา มันคือสติของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ย มันแน่นอนครับว่าเมื่อเราคิดเยอะ พลังงานของความคิดของเราก็จะไปจดจ่อกับความหม่นหมอง ความทุกข์เลยอะไรต่างๆ เหล่านั้น มันก็ทำให้การใช้ชีวิตของคุณดูยากลำบาก แต่เมื่อคุณใช้ปัญญามากขึ้นนะครับ ถ้าคุณดูเนาะตอนนี้มันมีเหมือนลัทธิบูชาอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนซาตานอะผมรู้สึกว่าเออคนไทยก็ ผมไม่ได้อันนี้นะ แต่ผมรู้สึกว่าเราต้องมีปัญญามากๆอะก่อนที่เราจะ จะไปเคารพบูชาอะไรสักอย่างสำหรับผมนะผมอันนี้ผมแชร์ให้ฟัง ผมคุยกับคนที่ไปสักลายมือ ผมคุยกับน้องที่แบบมูทุกที่เขาบอกกับผมเองครับว่า เออพี่จริงนะ ผมคุยกับน้องเขา ผมมูมากี่ที่กี่ที่มันก็ไม่เห็นดีเท่ากับการแบ่งปันหรือการให้ เขาบอกว่าเขาให้เงินแม่ แล้วก็มีเงินเข้ากลับมา เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำแล้วเห็นผลเลยก็คือการให้เงินบุพการีเนาะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของการให้และการรับ ในกฎของจักรวาลอยู่แล้ว แล้วเขาบอกว่าเขาไป ซื้อปลาจากเขียงอะครับ แล้วก็ไปปล่อย มันคือการให้ชีวิต พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ในทุกๆศาสนาก็สอนไว้ว่าการให้ชีวิต คุณจะได้รับชีวิตกลับมา มันคือการต่อยอดความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยกฎแรงดึงดูด มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว พระพุทธเจ้าหรือศาสดาของทุกศาสนารับรู้รู้มาตั้งนานอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราแค่ต้อง เอาออกมาใช้เอาออกมาทำหรือเราแค่ต้อง แปลสารตรงนั้นนะให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์ที่สุด น้องเขาบอกกับผมว่าสิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดอะที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับพลังงาน คือเขาเจอคนดีๆ เขาได้รับโอกาสดีๆ เขาบอกว่าเออมันมาจากตัวเราทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันตั้งต้นมาจากตัวคุณอย่างที่ผมบอกเลย แล้วก็มี The universe is always guiding me to success จักรวาลกำลังส่งสัญญาณ จักรวาลนำทางคุณอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมานั่นแสดงว่าสัญญาณที่จักรวาลส่งมาคือ คุณต้องรักตัวเองมากขึ้น คุณต้องมีสติมากขึ้น คุณจะเติบโตขึ้นจากประสบการณ์ต่างๆ เหล่านั้น หรือ ถ้าคุณไม่เชื่อใจสัญชาตญาณเลยนะครับ คุณก็จะใช้ชีวิตอย่าง ไม่รู้เป้าหมายของตัวเองนะครับ ไม่รู้ว่าเฮ้ยคุณจะประสบความสำเร็จได้ไหม ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันจะดีไหม ดังนั้นเมื่อคุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง จักรวาลเขาก็จะมอบข้อความหรือสัญญาณนะครับ อะไรดีๆต่างๆเนี่ยเพื่อนำทางความสำเร็จมาให้คุณ ดังนั้นในทิศทางของคุณ Life Experience คุณจะเจอประสบการณ์อีกเยอะแยะมากมาย เพื่ออะไรครับ เพื่อให้คุณได้เข้าใจตัวเอง หรือมี Self Awareness ในตัวเองที่จะคิดวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้คุณปลดล็อก Third Eye ของตัวคุณด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็อาจจะเป็น message ประมาณนี้เลยสำหรับชาวกองที่สอง ก็ขอบคุณครับ หวังว่าคุณจะได้รับ message ดีๆครับ